สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องฮักนก ชาแนล ครับบ่าวดำมาคือเก่าครับมื้อนี้มากับสาวนกแซ่บๆครับมื้อนี้เป็นเมนูอีสานบ้านๆครับต้มหอยปากกวางครับต้มหอยปากกวางหรือว่าหอยขี้กระต่ายหลายบ้องหลายบ่อนเอิ้นบ่คือกันครับพี่น้องเอิ้นว่าหอยหยังก็ลอง
หอยโข่ง
ทักทายใต้คอมเมนต์มาเบิ่งครับนี่
หอยโข่งนาค่ะพี่น้อง
หอยโข่งนา
ตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆ
โต ตัวใหญ่ครับมื้อนี้ได้ตัวใหญ่มาอ่างพี่อ่างน้องเฮาบ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ
เบิ่งค่ะพี่น้อง
หอยตัวนี้สิบ่มีตาครับ
จุบุอยู่พี่น้อง
เบิ่งตัวน้อยนี่แฮงหวานครับนี่
อ่ะบ่เว้าหลายพี่น้อง
ให้เว้าซะก่อนนี้
อ่ะเว้า
ครับแจ่วสูตรฝีมือพ่อดำเองครับมื้อนี้เบิ่ง
ถึงเผ็ดถึงเค็มพี่น้อง
<laughs> โอ้บ่เค็มครับบ่เค็มแจ่วเปรี้ยวครับแจ่วส้มบักนาวครับแซ่บๆมื้อนี้
เบิ่งเจียวบักนาวบ่เดี๋ยวเด้
อื้อหือหวดอีกอยู่พ่อดำเอาใส่กับบักหลายนึงแน่น่ะในการบาดนี้
ฟัง พี่น้องรู้จักอยู่ว่าเป็นหยังพ่อดำจากบ่อยากมักให้บีบักนาวนะพ่อดำบ่มักส้ม
อืมเบิ่งหัวใหญ่เหลืองๆครับมื้อนี้มาตุยแจ่วก่อนครับอื
อืม
มเอาแจ่วเปรี้ยวกับเปรี้ยวครับมื้อนี้
อืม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 พี่น้อง
อืม
อืมออกมาเบิดใส่เลยอืมอืมนี่ลองเบิ่งอืม
อืมอืม
คือแซ่บค่ะ
แจ่วสูตรตำเองครับโอ
พ่อดำตำแซ่บอีหลีมื้อหน้าตำให้กินอีกเด้อ
้ ได้การครับหัวใหญ่เหลืองๆครับเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งลักษณะมันเอางัดใส่ทั้งแจ่ว
อืมอืมนี่อืมอืมอืมพ่อดำ
อืม
เบิดหัวเบิดยวงเลยอืมจิ้มจิ้มจิ้มอืม
เห็นตัวใหญ่ๆว่าสิเหนียวบ่เหนียวครับเบิ่งต้มข่าอ่อนกัดเบิ่งก่อนนะคักบ่
หวานหวานพี่น้อง
ข่าอ่อน
อืมตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆอืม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 
ส้มมันพ่อดำต้มใส่ใบมะขามครับส้มใบมะขาม
บ่ บ่มีตาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นกคือจิ้มได้แต่ไข่มันแท้
ของแท้เนาะอืม
ตัวใหญ่แฮงมึง
กินกับข้าวคือแซ่บเนาะ
แม่น ข้าวบ่ทันนึ่งครับมื้อนี้
อืมอืมโหระพาเข้าไปด้วย
ถั่วอวบ
อืม อืมเอ้า หัวหลุด
คนขาวผัดแดดส่องนะครับ คนดำผัดอยู่ห่ม <laughs> น่าใจพ่อดำไปนั่งเนาะพุ่นจักว่าสิแจ้งขึ้น
เรียนคิวกันบ่
เปลี่ยนบ่ล่ะ
เรียนบ่
เปลี่ยน หวานครับ ลืมบอก
หวานกรุบๆเลยเนาะ
อืมกรอบแฮง หอยมันสดเด้แม่น้อง
อืม
อืม แจ่วก็แซ่บ
มื้อนี้พ่อดำตำแจ่วบ่เค็ม
เค็ม
ปกติเค็มเค็มพี่น้อง เพิ่นมักนัวเด้อพ่อดำ
มักนัวแต่ว่า
อืม
บ่ค่อยมักส้มครับอืม
หมดคันกัดพี่น้อง
บ่มีการลูกครับ แซ่บปานนี้ กัดกะโตไผโตมันเท่านั้นแหละครับ อ๋อ พุ่นน่ะ แจ่วซีฟูดบ่าวดำ
อืม แจ่วหยังซีฟูด คือเฮ็ดแซ่บแท้ รู้จักแหน่นี่
อืม พุ่นน่ะ ไข่
อืม
โอ้ ได้เลยครับ เบิ่ง ลักษณะไข่สิเป็นสีขาวนะครับ
อืม เสร็จรอบนี้แม่นกก็แซ่หน่วยใหญ่คือกัน
หมุนติวๆใส่เลย อืม ได้ทั้งไข่
อือ
ได้ทั้งขี้มันนำ
ฮึๆ เอา
ครับ
บอกไป
ฝากพี่ตอนน้องเราครับ <laughs> เอา
หน่วยใหญ่ๆไปไสน้อ กินหน่วยน้อยไปก่อนก็ได้ นี่ ได้แต่หัวมันบ่ได้ออกไส้เลย
แม่นบ่
อืม พ่อดำกินหน่วยใหญ่ซะเด้อบ่กินหน่วยน้อยดอก
มันแซ่บบ่
แม่นหน่วยน้อยก็หวานๆพี่น้อง
หน่วยน้อยนี่สิหวานกว่าหน่วยใหญ่เดะ
นี่
ซาพ่อดำเคยกินมา
อืม
อื้อหือ
แซ่บ มันแซ่บ นี่
ตัวใหญ่หัวใหญ่ครับ ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เอาครับ อาหารอีสานบ้านๆ
อืม
พี่น้องเห็นบ่าวดำกินอยากกินน้ำเพิ่นว่า พี่น้องหลายคนก็ ถามเขามาอยากซื้อ มันอึดคือกันครับ <laughs> ก็จะได้กิน แต่ว่านานี้เห็ดเพาะกำลังออก
เห็ดเพาะเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
อืม มักแตงก็ใหญ่อ่ะ
แตงฝรั่งครับ <laughs>
แดดก็ส่อง
อืม
พ่อดำบ่ให้ลุกพี่น้อง
มาให้ลูกครับ
บ่ให้ลุกก็สู้
กรอบดีขนาดครับกรุบกรุบกรุบ
อืม
กินเพื่อผู้เพิ่นบ่ได้กินจักเทื่อเพิ่นว่า หอยโข่งหอยกระต่าย
อืม
หอยโข่งนาครับ
กินแล้วหยุดบ่ได้พี่น้องอืมคือได้หน่วยใหญ่แท้นะ
อืม
ออกมาเบิดเลยค่ะอึสโอ้มันบ่ออกนำพ่อดำ อืม
อืมหัวใหญ่แฮง
มันสิออกอยู่บ่ใส่มาเนี่ย
อย่าไปเคาะครับมันบ่ออกดอก
เนาะ
อืม
กินหน่วยใหม่ซะ มันบ่มีตานำเลยพี่น้อง
แม่น ปกติครับ คันมันมีตามันสิมีอยู่ว่างนี้นะครับพี่น้อง เราจั่งเอาออกอันนี้คือบ่เห็นมีเลยแหละ กินแต่ละเทื่อก็บ่ได้เอาออกจักเทื่อครับ พี่น้องท่านใดที่เอิ้นว่าหอยหยังอย่าลืมใต้คอมเมนต์ให้บ่าวดำนำเด้อครับเด้อ
บ้านแม่นกเอิ้นหอยขี้กระต่าย
บ่ บ้านบ่าวดำเอิ้นหอยปากกว้าง ลักษณะของฝาปิดครับจะมีความหนา ครับ
ฝนตกนี่แหละมันสิออก
แม่นฝนแรกครับออก
อืม
ส่วนมากเวลาเขาไง หรือว่าเวลาเพิ่นน้ำแห้งครับจะอยู่ในคันนานะครับตัวนี้
บ่ได้อยู่ในไหนาบ่พ่อดำ
หึ สิบ่คืออัน พวกหอยอัน หอยจุบ
อืม
ถ้าหอยจุบหอยขมสิอยู่ในไหนา อืม
อืม
หมักตัวหวานหวานครับ อืม
อือหืออื้อหือ ออกมาออกมาออกมา อืมออกมาเบิดหน่วยเลย แซ่บแล้ว
อืมแมงวันเริ่มมาแล้ว พุ่นน่ะ ได้แต่หัวมันก็แซ่บครับ ทีแรกว่าสิเอามาแกงให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่มีคนอยู่เรือนมื้อนี้
คือแซ่บแท้
กำลังรู้จักว่าบักถั่วหวาน <laughs> จนอิ่มแล้วครับ หน่วยใหญ่ๆเนี่ย เอามาฝากน้องวุ้น กับน้องวาย เฝ้าหลานท่าอยู่เรือนครับ
น้องเหมือนกันน้องว่าไผเป็นลูกพ่อดำ
เบิดสองครับ
มีแต่คนถามพี่น้องว่าน้องวายบ่แม่นลูกเพิ่น
<laughs> อืม แซ่บครับ อีสานบ้านๆเรา
พ่อดำตอนเพิ่นเป็นผู้บ่าวเพิ่นก็หล่อเนาะ
อืม เก่ารออยู่ครับ แต่ขาได้ลูกสองคนนี่บ่รอปานใด อืม ตุ้ยแจ่วพี่น้องเราเบิ่ง อืม พู้นน่ะ <laughs> เอ้า อยากนำได้แหละบ่าวดำเพิ่นว่า
เอาหน่วยนี้ก่อน
เฮ็ดอ่างพี่น้องเราครับ
อืม สุดๆไปเลย
<laughs> หมดกัดคือกัน <laughs>
บ่ลุกเด้อค่ะพี่น้องแดดส่องก็บ่ลุก อืม
นั่งในผืนหญ้าเลยนะครับ หญ้าเขียว
นี่หน่วยน้อยๆน่ะหวานๆ แมงวันเจ้าก็ตามมาครับ
แม่น อื้อหือ เบิดหลายหน่วยเติบครับ ของแม่น้องทั้งกองใหญ่
แซ่บ
คือสิแซ่บแรง <laughs> เอาครับ พ่อดำอิ่มแล้ว
ให้พ่อดำเว้าโลดพี่น้อง
ครับ พ่อดำสิเป็นผู้เว้าครับบาดนี้ เอาพี่น้องครับ คือบอกนั่นแหละครับ พี่น้องท่านใดที่รู้จักว่าหอยนี่บ้านพี่น้องเราเอิ้นบ่คือกันก็เอิ้นชื่อว่าจั่งใด ใต้คอมเมนต์ไว้ครับ เดี๋ยวบ่าวดำเข้าไปอ่านว่าเพิ่นเอิ้นว่าหอยหยังแหน่ครับ แม่นกเอิ้นหอยโข่ง บ่าวดำเอิ้นหอยปากกว้างครับ เอิ้นบ่คือกัน แต่แจ่วนี่แจ่วคือกันครับ ซีฟู้ด <laughs> ซีฟู้ดตำเองครับ เอา
เผ็ดแล้วพ่อดำ
สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆรวยๆ มากินข้าวกับบ่าวดำก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ เมื่อบ่
เผ็ดแล้ว
เผ็ดแล้ว <laughs> เอาขอบุญขอบคุณครับบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ครับ มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ